ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง ขยันสุดค่ะ ทั้งรับพากย์หนังพากย์ซีรีส์ ร้องเพลงทำธุรกิจกระเป๋านำเข้า ล่าสุดสาวเหนือเสียงดีลูกตาล ชลธิชา ลง take course ภาษาเกาหลีเพิ่ม งานนี้ไม่รู้ตั้งใจจะบุกทำธุรกิจที่เกาหลีหรือเปล่านะ
อะไรด้วยไหม
จริงๆที่กลับไปเรียนเนี่ยเพราะว่าอยากจะได้ภาษาเพิ่มที่เป็นภาษาที่สองที่สาม
อือฮึ
คืออย่างภาษาภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็เอาตัวรอดได้เออเราแบบสื่อสารได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะไม่แบบเป็นแบบ ภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจแต่ว่าอย่างเกาหลีเนี่ยคือหนูอยากจะเพิ่มเพื่อที่ว่าเผื่อว่าในอนาคตสมมุติว่าถ้าเกิดไปได้แบบเวลสูงๆที่สามารถแบบว่าติดต่อสื่อสารได้อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นล่ามได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอนาคตเป็นไกด์อย่างเช่นแบบอาจจะเป็นแบบพิธีกรสองภาษาหรืออะไรต่างๆประมาณนี้
ค่ะ อืม นอกจากเกาหลีจะมีภาษาอะไรอีกไหมที่เราจะไปเรียนเพิ่ม
<laughs> ยังค่ะ
เพราะแบบเป็นคนแบบชอบเรียนหนังสือ
ใช่หนูชอบเรียนหนังสือชอบเรียนภาษาใช่
อ่ายังยังไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะมีภาษาภาษาจีนไหม
ยังเอาเอาเกาหลีให้รอดอะเคยเรียนนิดนึงสมัยมัธยมแต่ว่าอันเนี้ยก็ให้ให้เพื่อนดูแลไปนะคะเพราะว่าก็ขอขอมุ่งไปทางเกาหลีเพราะว่าจริงๆอ่ะเกาหลีเราเราเหมือนมีพื้นในในตัวเรายังยังยังจำได้เยอะกว่าไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยกลับไปเรียน
อืม
ที่แท้ก็อยากได้เป็นภาษาที่สองที่สามนี่เอง เอาเป็นว่าข่าวลูกทุ่งเป็นกำลังใจให้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย